ครับ มื้อนี้มาตำบักหุ่งครับ นี่ครับ ใส่พริกครับ ตำ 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 แล้วก็ใส่กระเทียมครับ ยองๆๆๆ ใส่มะเขือเทศ แล้วก็พวกบักนาวครับ แล้วก็บีบ แล้วก็คนๆๆ ให้มันเข้ากันจักหน่อยครับ แล้วก็ใส่เครื่องปรุงที่เฮามักครับ ปลาร้า น้ำตาล แล้วก็ชูรสครับ นี่ครับ ของนัวของแซ่บครับ นี่ คนๆๆ ให้มันเข้ากันครับ ซั่วๆๆๆ ยองๆๆๆ ให้มันเข้ากันครับ ยองไปเรื่อยๆ นี่ เสร็จแล้วก็มาเทครับ เทปุ๊บ โอ้ย เสียงขูดครกดังควักควักควัก นี่ครับ นี่ครับ เฮ็ดคือยำนะครับ นี่ก็คนครับ บัดนี้ คน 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 นี่ครับ คนให้มันจนว่ามันเข้ากันครับ คนให้มันเข้ากันครับ คนไปเรื่อยๆ ครับ คนไปเรื่อยๆ โอ้ สีเป็นตาแซ่บเลยวะ ป๊าด ผู้ใดเฮ็ดวะ มือหนึ่งเลยเด้อเนี่ย นี่ เชฟกระทะหลุดนะครับ เฮ็ดให้กินครับ นี่ ฝีมือเจ้าของก็ต้องแซ่บแล้วนะครับเนาะ เอา แล้วเสร็จแล้วก็มาซิมเบิ่งครับบัดนี้ ตักเบิ่งครับ ตักมาซิมเบิ่งครับว่ามันเป็นจั่งใด พอดีแล้วไป นี่ กินลงไปครับ ป๊าด แซ่บ เออ มันก็ต้องแซ่บเนาะ ฝีมือเจ้าของ เนี่ย แซ่บ แม่แลบลิ้นพร้อม เนี่ย นี่ครับ แล้วก็มากินกันเลยครับ นี่ นี่ ตำบักหุ่งครับ โอ้ นี่ ผัด นี่ครับ โอ้ หลายอย่างครับนี่ กับข้าวนะครับ กินหลายคนเนี่ยมันแซ่บดีครับ นี่ครับ โอ้ เบิ่งเพิ่นกินเป็นตาแซ่บครับ โอ้ย เพิ่นน่ะ แต่ละคน เสือก็มี เอา แซ่บ เยี่ยม ขอบคุณครับ